เก่งหรือเจ้าพระยามหาโยธานาราธิบดีศรีวิชัยนรงค์ที่ท่านเห็นในรูปนะครับ นี่คือแปดชั่วคน แปดชั่วคนเนี้ย มันมีที่มาที่ไป ตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยลืมนะครับว่าเราเนี่ย เป็นคนมอญ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นคนไทยเชื้อสายมอญ เราไม่เคยลืม เราไม่เคยลืมบรรพบุรุษของเราคือพญาเจ่ง ที่ต้องสู้รบตบมือ กับประเทศเพื่อนบ้าน ผมจะใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่ามันมี มันมีอะไรหลายอย่างที่มันต้องกล่าวคำว่าประเทศเพื่อนบ้านปัจจุบันเขาเป็นมิตรประเทศที่ดีกับเรานะครับเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่ประเทศเพื่อนบ้าน จะต้องมีศึกสงครามกัน พญาเจ่งเองเนี่ยเป็นบุตรของ พระอนุชา พระอนุชาคือน้องชายของพญา ทละกษัตริย์มอญองค์สุดท้าย ก็มีเหตุเกิดศึกสงคราม พญาทละเที่ยงธรรมเสพีเสียเมือง นะครับ กับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ พญาเจ่งก็จะต้อง เพื่อความอยู่รอดมีความจำเป็นที่จะต้อง รับราชการอยู่กับประเทศเพื่อนบ้าน พญาเจ่งก็มี ความชำนาญในการรบ นะครับเนื่องจากว่าเป็นเชื้อสายของกษัตริย์มอญองค์สุดท้ายก็ได้รับการเรียนสรรพวิชาในการรบเนี่ยมากมายมากมายไก่กอง ตั้งแต่วัยเยาว์ ก็เห็นคุณพ่อเสด็จพ่อไปรบนะครับ ก็มีความเชี่ยวชาญ พอเราเสีย แผ่นดินให้กับประเทศเพื่อนบ้าน พญาเจ่งก็ต้องรับราชการกับประเทศเพื่อนบ้าน มีความสามารถอย่างมาก ในการไปตีหัวเมืองทางเหนือของประเทศไทย จนประเทศเพื่อนบ้านให้เป็นเจ้าเมืองทางเหนือเอ่ยได้ เจ้าเมืองเชียงแสน หรือ อำเภอหนึ่งของเมืองเชียงรายปัจจุบันนะ นะลูกก็คือ รับราชการอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านก็มีความสามารถ เป็นขุนทหารนั้นนะครับหลังจากที่รับราชการอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย ก็เกิดปัญหา ประเทศเพื่อนบ้านจะทำศึกสงครามกับแผ่นดินไทย ในสมัย พระเจ้าตากสินมหาราช ใครเคยไปเที่ยววงเวียนใหญ่บ้างลูกมีไหม วงเวียนใหญ่นะจะมีอนุสาวรีย์ พระเจ้าตากสินองค์ใหญ่ขี่ม้าชูดาบไปหน้า
อืมดาบครูไม่เอามา
ในยุคนั้น ประเทศเพื่อนบ้านจะมาทำการศึกสงครามกับแผ่นดินไทยในสมัยเจ้าตากสิน โดยเกณฑ์ พวกเราชาวมอญเนี่ย เข้าร่วมกองทัพ ของประเทศเพื่อนบ้าน เข้าร่วมกองทัพ โดยพระยาเจ่งเป็นหัวหน้า เป็นกองกำลังหนึ่งของ ประเทศเพื่อนบ้านที่เราไม่ได้เอ่ยนามเนี่ยนะ ก็ทำการเตรียมการที่จะเข้าตีแผ่นดินไทยปรากฏว่าเกิดปัญหา ประเทศเพื่อนบ้าน เขาเรียกว่า ลักษณะของการเทครัว ครอบครัวที่อยู่ทางบ้านเรือนต่างๆอาจจะถูกรังแกบ้าง พญาเจ่งก็ ทนไม่ไหวกลับเข้าไปสู้กับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่อยากจะรบกับประเทศไทยอยู่แล้ว กลับไปสู้กับประเทศเพื่อนบ้าน สู้เกือบสำเร็จครับ ด้วยกำลังทหารที่น้อยกว่ามีเพียง สามพัน คน กับทหารประเทศเพื่อนบ้านถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมีฝีไม้ลายมืออย่างไรก็ย่อมแพ้ไฟ พอเสร็จจากนั้นเห็นแล้วว่าถ้าสู้กับประเทศเพื่อนบ้าน จะตายกันหมดพูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านเลยจะตายกันหมด ก็เลยนำพา ชาวมอญเข้ามาสวามิภักดิ์กับพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชส่งทหารไปรับพระยาเจ่ง ถึงแนวชายแดนด่านพระเจดีย์สามองค์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พวกเรา แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับลูก ก็ถึงได้มาอยู่แผ่นดินไทย นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยแล้วหลังจากพระเจ้าตากสินก็ยังมีพระมหากรุณาธิคุณจากพระมหากษัตริย์ไทยอีกหลายท่าน ที่ให้ชาวมอญอพยพเข้ามา เช่นในสมัยรัชกาลที่สาม ไม่ใช่เฉพาะคนมอญนะครับต้องเรียนตรงนี้เลย ไม่ใช่เฉพาะคนมอญเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนเชื้อสายมอญทั่วโลก แต่มันยังติดตรึงใจของคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับนี่คือสิ่งที่เราควรภาคภูมิใจว่าคนมอญ เชื้อสายกษัตริย์มอญองค์สุดท้ายคือพญาพระก็คือพญาเจ่งมารับราชการที่แผ่นดินไทย แต่เป็นนักรบที่คนไทยทั้งประเทศเคารพนับถือ นี่คือความจริงครับ เพราะฉะนั้นทั้งคนมอญคนไทยล้วนเคารพท่านนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของ เจ้าพญามหาโยธา นาราธิบดีศรีพิชัยนรงค์นะครับ ถ้าดวงวิญญาณวิถีของท่านได้เห็น นะครับได้รู้ได้เห็น กิจกรรมในวันชาติมอญวันนี้ ก็คงจะอนุโมทนาสาธุกับทุกคน ที่รวมใจเป็นหนึ่ง ที่มีความสมัครสมานสามัคคี ที่มีความรักชาติ รักชาติพันธุ์รักวัฒนธรรมของตนเอง ท่านคงภูมิใจครับ ผมในฐานะทายาท ที่มีเชื้อสายเลือดเนื้อของท่าน ขอกล่าวขอบคุณ ขอกล่าว แทน ดวงวิญญาณท่านว่าพวกเราภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เราไม่ทิ้งวัฒนธรรมมอญ ในสิ่งที่เราไม่ทิ้งความเป็นแผ่นดินมอญ เราจะร่วมกัน ระหว่างคนไทยเชื้อสายมอญ ระหว่าง คนประเทศใกล้เคียงที่อยู่ใน ที่เข้ามาทำงานในแผ่นดินไทยให้เป็นหนึ่งอันเดียวกันครับ โอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สำหรับลูกหลานเรานะครับ